สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับหน่อยพากินครับพี่น้องมื้อนี้ สิมาต้ม
ต้มส้มปลาทู
ต้มส้มปลาทูหรือต้มยำปลาทูล่ะ ใส่ตะไคร้ ลงไปในหม้อตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ ใส่มะขามเปียก ลงไปเพิ่มความเปรี้ยว ลางคนสิต้มก่อนก็ได้จังใส่น้ำมะนาวก็ได้
อืม
จังบีบน้ำมะนาวลงก็ได้ อืม ใส่ หยุมหนึ่ง แล้วแต่ความมักเปรี้ยวมักส้ม ปลาทู ปลาทูตัวใหญ่ๆครับใส่ ใหญ่ๆเลย เขาก็ดึง ขีบดึงหยังมันออกดีๆดึงเหนียงมันออก ปลาทู ต้มง่ายๆพี่น้อง ฉีกใบมะกรูดลงไป อืม บุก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 เลยน้ำเดือดๆ เอาปลาทูลงไปเลย ปิดฝาไว้พี่น้อง เดี๋ยวจะมาเมืองอีกสักครู่นะแม่
เตรียมผัก
เตรียมผักก่อน
เสร็จ
จ้ะ ใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือลงไป ต้มสไตล์ง่ายบ้านๆเฮา ต้มยำปลาทู รสดี
รสดีจ้ะ
อืม
ผงนัว
ผงนัว มื้อนี้แม่ใส่เป็นพริก
พริกเผา
พริกเผา ลางคนสิตำพริกก็ได้คือกันแซ่บคือกัน ใส่พริกใส่พริกเผามันก็หอมคือกัน
มันหอมหอม
ต้มยำปลาทูต้มส้มปลาทูนั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาไว้สักครู่
แป๊บนึงพอ
ไอ้แม่ใส่ยังอีก อ๋อ
เพิ่มความกลมกล่อม
เพื่อความกลมกล่อมน้ำกระเทียมดองนะครับ
หน่อยนึง
นิดหน่อย
เดี๋ยวสักครู่จึงใส่ผัก
สักครู่ปิดฝาไว้ก่อนให้เนื้อปลามันสุกจากเมืองๆนะ
เดี๋ยวเตรียมผัก
ครับผม เนี่ยครับผัก ก็มีผักชีใบเลื่อยผักชี แล้วก็ใบยังก็ใบแมงลักบ่
ไปเซเอโหระพา
โอ้โหระพาอืมดับกลิ่นคาวครับ
ดับกลิ่น
สุกแล้วแม่ อื้อหือกลิ่น
อืม
กลมกล่อม หอม
ปิดไฟแล้วนะ
ปิดไปเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยครับง่ายๆพี่น้องเฮ็ดง่ายๆต้มยำปลาทู หรือต้มส้มปลาทูบ้านเฮา อืม ตักกินกับข้าวสวย
เหนียว
ฮ้อนๆข้าวเหนียวกับแซ
สด่
บๆสดร้อนๆอืมหอม
หอม
อืม ไอ้แม่ซิมเบิ่งรสชาติเนี่ยว่ามันเป็นจั่งใดครับ
ขอใส่ทัพพีเลย
ใส่ทัพพีโลดครับ
บ้านๆ
กินเองเนาะ เป็นจั่งใด
เติมเกลือนิดนึง
ขาดอีหยังเติมเกลือนิดนึงพี่น้อง
อันนี้บ่ใส่น้ำปลาแล้วพี่น้องต้มใส่เกลือ
จ้ะต้มปลาทูบ่ต้องใส่น้ำปลา
ใส่แต่เกลือ
ใส่แต่เกลือ
ตักใส่ถ้วย
ตักใส่ถ้วยครับ อือหือ
สองตัว
สองตัว สุดยอด น้ำใส่ ชุดน้ำมันร้อน สุดยอดเลยแม่ หอม หวนระจวนใจ
หอม สิออกคล้ายๆต้มโคล้งเนาะ
จ้ะ
หอม
กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่โอ้ย ดึงหูออก โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามหน่อยพากินฝากกด ซับสไครบ์ ให้หน่อยพากินพร้อมเด้อเป็นกำลังใจให้หน่อยพากิน
ต้มยำปลาทูสด
ต้มยำปลาทู ขอบคุณครับสวัสดีครับ ง่ายๆเมนูง่ายๆเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง